อุ้ยตัวนี้ใหญ่อีหลีครับ อาจจะครึ่งโลได้ครับอันนี้ มันพอสี่ขีดกับห้าขีดนี่ล่ะ อุ้ยเนี่ยครับ เตรียมเลยครับตัวนี้ครับนานา เออ กินห่างครับนานาครับแต่ว่าใส่เนี่ยถือว่าผ่านอยู่ครับผม สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆนานานักตกปลาท่านผู้ชมทุกๆท่านเด้อครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลมบ้านทุ่งครับ มื้อนี้ก็ออกมาตกปลาหาอยู่หากินเช่นเดิมครับผม มื้อนี้ก็พานานามาตกปลาณคลอง พระยาบันลือครับผม จุดนี้ก็เคยมาตกแล้วครับนานา เคยมาตกแต่หลายเดือนแล้วครับผม จักสิคือบ่ครับจุดนี้ครับตอนนี้ก็ กำลังเริ่ม น้ำเริ่มไหลแรงกว่าเก่าครับ มางวดนั้นก็เพิ่น้ำนิ่งครับตอนนี้น้ำไหล โอเคครับนานา มันติดตามลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิคือบ่จุดนี้เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ก็เป็นไผ่เขียวครับผม กับลำขนมปัง ครับนานาแต้มแรกครับผม ตะเพียนครับ หมานครับโอ้ แต่ทอดพอถอดอยู่ดอก เกิดแม่นบ่ได้แต้มมื้อนี้ ครับนานาเพียนใส่งามๆไม่แล้วครับผม นี่ ทานเลยครับตัวนี้ มาเรื่อยๆครับ ยังว่าแต่สิบ่เข้าติครับไม้นี่ ครับนั่นนะ ปลากระมังใส่สวยครับผม แต้มที่สามครับ ก็สิได้แต่ละแต้ม ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งครับผมกำลังได้สามแต้มครับนั่นนะ ปลากระมังก็ใส่ถือว่าโอเคอยู่ครับผม นี่ก็มาลุ้นกันต่อไปเรื่อยๆครับผมจุดนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงครับผม ก็ลุ้นถึงประมาณบ่ายโมงหรือบ่ายสองนี่แหละครับจน จนกว่าเหยื่อจะหมดถ้าเกิดฝนบ่ตกผมก็อาจจะกลับไวอยู่ครับ โอเคครับมันน่าลุ้นกันต่อไปครับผม ครับนั่นน่ะโอ้ปลาทูครับ ครับมาแล้วครับ ใส่แดดเดียวครับอืม ปลาขาวหน่อยเป็นตะตีปลากายแท้ หวานครับนั่นน่ะมาเรื่อยๆครับผม กินห่างอยู่ครับ ครับนานา เทียนครับผมใส่สวยครับ ใส่แดดเดียวอีกแล้วกินห่างครับผมหนาว จุดนี้ครับ ต้องขามขอวัวครับผม ปลามันก็ขึ้นดีอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่เขากินเบ็ดครับตัวใหญ่ๆมัน ปลาสวายปลากายขึ้นอยู่ครับ ขึ้นอยู่ไกลคนครับแต่ปลาสวายขึ้นวนไปวนมาอยู่แถวเบ็ดผมเหรอแต่บ่เขาจักเทื่อ ไงครับท่าน โอ้ ปลาหน่อยๆลึกแห้ง ครับนานา ปลากระมังครับผมใส่ใหญ่เลยครับ ตัวนี้กินใส่เดือนครับผมนี่ กินใส่เดือนครับ เฮ้ย ครับ ทำฝ่ามือเลยครับผม หานิ้วเกือบหกนิ้วครับ ตัวปลาแหละครับเอ้ยตัวนี้ใหญ่อีหลีครับ อาจจะครึ่งโลได้ครับนี่ มันพอสี่ขีดกับห้าขีดนี่ละ ครับกินใส่เดือนครับ ผมเกี่ยวใส่เดือนนะครับมื้อนี้ เนี่ยครับ มาครับนั่นน่ะ ปลากระมังครับผมใส่ง่ามนี่แหละครับผมประมาณสี่นิ้วครับตัวนี้ อุ้ย มันจะใส่ตะเกียมครับ กินห่างครับนานาครับแต่ว่าใส่เนี่ยถือว่าผ่านอยู่ครับผม กินน้ำก่อน อ่า กินน้ำยิ้มแล้วครับ ครับนั่นน่ะ ครับ โอ้ปลาหมอตะกับ หรือว่าปลากาครับผมปลากาใหญ่โอ้ใหญ่อีหลีครับ สี่นิ้วผมเลยครับเนี่ย ว่าแต่ปลานิ่นครับโอ้ย เตรียมเลยครับตัวนี้ครับนั่นน่ะ เออ ปลากาครับหรือว่าปลาหมอตะกับเพิ่น อืม ตัวหนึ่งกินไส้เดือนตัวหนึ่งกินในเหยื่อเม็ดโฟมครับผม นั่นน่ะ ครับนั่นน่ะ มาอีกแต้มหนึ่งแล้วครับผม ว่าแต่บ่ถือครับขั้นนิ่งๆครับดึงมาเป็นปลาเฉยเลยครับ อืม เพี้ยนใส่โอเคอยู่ครับนั่นน่ะ ครับนั่นน่ะไม่แล้วครับกระมังครับ ครับใส่งามเลยครับ สี่นิ้วเกือบห้านิ้วครับผม อู้มันนี่กระมังมีแต่ใส่ยังไงครับ ใส่ลาบครับนาน่า ครับผมโอ้ย กินห่างครับแต่ว่าใส่สุดยอดเลยครับ นี่ละเชิญมาผ่านแล้วครับนี่ ถือว่าบ่เสียเที่ยวแล้วครับ ปลากระมังมีแต่ใส่งามๆครับมื้อนี้ มาแล้วครับกระมังครับผม จะใส่ยังไงครับมื้อนี้นี่ครับ ใส่สี่นิ้วห้านิ้วครับนั่นน่ะ ครับผม พอผ่านอยู่ครับเนี่ย มีแต่ใส่ลาบครับผม สามสี่ตัวนี่โลกว่าเลยครับนั่นน่ะ ผู้ใหญ่อีหลีครับผม เอ้ย สุดยอดเลยแต่ละตัว ชั่วโมงละแต้มครับ <laughs> สุดยอดเลยอีหลีมื้อนี้ สมบุกสมบันแห่งร่วมกับพัดเย็นมืดมือเลยครับนานา พอมาปูสาดนอนเว้นอยู่ดอกครับ <laughs> ไปเรื่อยๆครับเหลืออยู่ประมาณ ยังเหลือหลายอยู่ครับผมก็ตกไปเรื่อยๆแล้วครับนานา ครับนานาคุณฟ้ามืดมาแล้วครับผม ผมก็ว่าพอแล้วครับผมว่าสิเก็บเบ็ดครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งครับ โอเคครับนานาเก็บเบ็ดกันครับผม กลับบ้านดีกว่าบ่ไหวละ เดี๋ยวฝนตกครับ อืมครับนานาผลงานตกปลามื้อนี้ครับอยู่คลองพระยาบันลือ ครับผลงานที่ได้มื้อนี้ก็ถือว่าผ่านอยู่แล้วครับนานา พอได้ทอดพอได้ลาบอยู่ดอกครับครับปลากระมังมีตัวใหญ่ครับ สามสามตัวโลได้อยู่ครับนานา ก็ได้ปลากาตัวหนึ่งครับหรือว่าปลาหมอช้างเหยียบนะเขาเอิ้นครับ โอเคครับนานาถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับผม อ่าก็ขอบคุณหลายๆครับเพื่อนพี่นานาที่มาเข้ามาติดตามรับชม ช่องสายลมบ้านทุ่งครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับ สวัสดีครับ ลาบปลากระมังครับนานา กำลังปรุงครับผม ที่เหมือนผ่านบ่ สุดยอดครับนานาผ่าน ครับนานานี่ก็เมนูอีกเมนูหนึ่งครับผมที่ สำหรับผมเฮ็ดกินประจำครับนี่ครับลาบปลากระมังครับผม ก็มีผักนะครับบักเขือบักแตงครับนานา มาครับกินข้าวนำกันครับนานานาครับผม ครับเมนูง่ายๆครับสไตล์บ้านทุ่ง โอเคครับนานาขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อครับผม